อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ ท่องอารยธรรม ซึ่งผมกับอาจารย์ฟารีดเด่นยิ่งโยชน์จะได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของมนุษยชาติ และ อารยธรรมของมนุษยชาติในแต่ละยุคในแต่ละสมัย เราได้กล่าวไปแล้วคราวที่แล้วว่ามนุษย์ถูกสร้างมาอยู่ในครรภ์มารดา9 เดือนอยู่ในโลกมืดเหมือนกันแล้วก็ออกมาอยู่โลกแสงสว่างจากนั้นจะกลับไปสู่โลกมืดหรือไม่โลกมืดนั้นที่เราเรียกว่าอัลัมบารซักนั้นเป็นอย่างไรจะคุยกับอาจารย์ฟาริดครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์ครับเราคงจะต้องคุยกันต่อตามที่ผมได้เกริ่นไปนะฮะว่า
ครับ
มาถึงว่า มนุษย์เนี่ย ถูกสร้างมาแล้ว มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตถูกสร้างมาเราพูดคุยกันไปแล้ว
ครับ
แต่มาวันนี้เนี่ย เป็นหลายหลายคนมีไม่รู้จักคำตอบไม่รู้เป้าหมายชีวิตของตัวเอง ว่าเมื่อชีวิตเราได้วิญญาณได้ออกจากร่างแล้วที่เรียกว่าตายเนี่ย
ครับ
จากนั้นมันจะไปไหนวิญญาณยังอยู่ตรงไหนอยู่
ครับ
เพราะนั้นในศัพท์ของเราในศาสนาอิสลามเราเรียกว่าอัลัมบารซัก
ครับ
โลกแห่งการรอคอยหรือยังไงในศัพท์นี้นะครับ
ครับผม
มีสภาพการเป็นอย่างไรเราจะไปอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่อย่างไรมีหลักฐานไหมครับขอเชิญครับ
ครับ คือในหัวข้อนี้ก็ผมคงจะ กล่าวภาพรวมๆของ คำสอนของอิสลามนะครับ
ครับ
ความจริงคำว่าบารซักเนี่ยนะครับในภาษาอาหรับมีความหมายว่า ขั้นกลาง
อืม
เป็น intermediate
ครับ
world ก็คือเป็นโลกที่อยู่ระหว่างโลกนี้กับโลกหน้า
อืม
นะครับในปรโลกซึ่งปรโลกนั้นก็จะเป็นโลกที่มนุษย์ ทั้งหมดที่เคย ถือกำเนิดขึ้นมาในโลกนี้ก็จะไปสู่การ
ครับ
พิจารณา การกระทำของตนเอง
ครับ
ทั้งสิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่ชั่วร้ายเลวทรามทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็จะถูกตัดสินไปตาม การกระทำของแต่ละคน
อืม
นะครับ ทีนี้ก่อนที่มนุษย์จะไปสู่โลกแห่งการตัดสินพิพากษาแล้วก็ได้รับ ผลรางวัลตอบแทนหรือการลงโทษจากการกระทำของตนเองเนี่ยก็จะมีโลกขั้นกลางที่ รอคอย
ครับ
นะครับคือคนที่ ได้ล่วงไปแล้วเนี่ยก็จะไปรอคอยในโลกนั้นรอคอยมนุษย์กลุ่มอื่นๆที่ยังคง
อืม
ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ย ไป เสียชีวิตแล้วก็ไปรวมกันอยู่ที่นั่นทั้งหมด
ทุกชีวิตตั้งแต่มนุษย์
ทุกชีวิตตั้งแต่อาดัม
นบีอาดัมมา
จนถึงมนุษย์สุดท้าย
ครับ
คนสุดท้ายของโลกนะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้โลกขั้นกลางนี้มีสภาพเป็นอย่างไรนี้นะครับก็หมายความว่า ผู้ที่ได้มาอธิบายนี้ก็ไม่เคยไปสู่ยุค สู่ในบรรยากาศของโลกขั้นกลาง
ไม่ ครับ
แต่ว่ามันก็มี คำสอนจาก หลักการคำสอนของอิสลามในเรื่องของเรื่องเหล่านี้นะครับ
ครับ
ก็คือว่า เราต้องกลับมาที่ concept ก่อนว่าโดย concept ของชีวิตของศาสนา ในทัศนะของศาสนา
ครับ
ของผู้เป็นเจ้าทุกศาสนานะครับโดยเฉพาะในศาสนาอิสลามนั้น เราก็ทราบกันดีว่ามนุษย์เนี่ยประกอบด้วยสองส่วน
ครับ
คือส่วนที่เป็นร่างกายแล้วก็ส่วนที่เป็น วิญญาณ
อืม
นะครับ ทีนี้มนุษย์ก็อาจจะถกเถียงกันว่า แล้วร่างกายและวิญญาณเนี่ยเราแยกแยะกันที่ตรงไหน
อืม
เพราะว่าในการใช้ชีวิตปัจจุบันของเราเราก็เห็น ส่วนที่เป็นเนื้อหนังมังสา
ครับ
แต่ว่า เราก็ยังพูดกันว่า มนุษย์เนี่ยมีความคิด
อืม
มนุษย์มีจิตใจมนุษย์มีความรู้สึกมีความดีใจมีความเสียใจมีความร้อนความหนาวเนี่ย
ครับ
มันก็ผสมกันด้วยความรู้สึกของร่างกายที่เป็นเนื้อหนังมังสา
อืมฮึ
กับความรู้สึกของสิ่งที่เราไม่สามารถสัมผัสได้
ครับ
เช่นถ้ายกตัวอย่างให้ชัดเจนก็อย่างที่ว่าเรามีความดีใจ
อืม
ถามว่าความดีใจเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ของเนื้อหนังมังสาหรือไม่ก็ไม่ใช่ เป็นปรากฏการณ์ของความรู้สึก
ครับ
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นความรู้สึกของจิตใจหรือว่าจิตวิญญาณหรือว่า
อืม
ความคิดของมนุษย์
ครับ
ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้แต่มนุษย์ทุกคนก็ยอมรับว่าสิ่งนี้มีจริง
อืม
แล้วก็ลักษณะของปรากฏการณ์แบบความเสียใจเนี่ยก็มีอยู่อีกเป็นจำนวนนับพันๆชนิด
ครับ
นะครับซึ่งเราก็สัมผัสกันอยู่ทุกวันแล้ว
อืม
ตรงนี้แหละคือข้อพิสูจน์ว่า โดยองค์ประกอบของมนุษย์เนี่ยมีทั้งด้านของเนื้อมังสาและก็ด้านของจิตวิญญาณ
ครับ
ทีนี้ใน มโนคติของอิสลามเนี่ยเนื้อหนังมังสาและจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยมัน อยู่ด้วยกันจนแทบที่จะเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
เป็นเรือนร่างเดียวกันเป็นความรู้สึกเดียวกัน แต่ว่าเราจะมีความรู้สึกอย่างยกตัวอย่างง่ายๆว่าเมื่อเราต้องการที่จะ ตรวจสอบดูลักษณะ ร่างกายของเราในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย
อ่า
เราก็จะไปส่องกระจกเงา
อืม
เราจะมีความรู้สึกนั่นคือตัวเรา
อืม
แต่ตัวเราเนี่ยก็คือมีตัวเราคนหนึ่งเนี่ยมองดูตัวเราอีกคนหนึ่ง
ครับ
ก็เหมือนกับมีคนสองคนโดยปริยายความรู้สึกเนี่ยนะครับ
อืม อืมอืม
ถ้าว่ามันเป็นสิ่งเดียวโดยไม่สามารถแยกกันได้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปส่องกระจกดูตัวเราเอง
อืม
แสดงว่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวเรา ที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมีลักษณะ เปลี่ยนแปลงดีหรือว่า
อืม
ไม่ดียังไงเราก็ต้องตรวจสอบดูกระจกเงาดู
ต้องใช้กระจก ตรวจสอบ
ตรวจสอบตัวเอง
เออที่เอ๊ะหน้าแก่ไปไหมเออผิวพรรณเป็นยังไงเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันผมหงอกอืมใช่
ครับ ครับ ทั้งที่ สิ่งเนี้ยความแก่ความหนุ่มความสดชื่นความ ง่วงเหงาหาวนอนความขาวความดำเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเรา
อืม อืม
อยู่ติดกับตัวเราทำไมเราจึงต้องส่องกระจกดูตัวเราตัวคนนั้นด้วย
ใช่ ครับ
อันนี้ก็คือทฤษฎีง่ายๆถึงว่า ในตัวคนคนหนึ่งเนี่ยมันประกอบด้วยสองสิ่ง
อืม
ทีนี้ ถ้าจะกล่าวให้รวบรัดก็คือว่าสองสิ่งเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งเนี่ยจะจีรังยั่งยืนแล้วก็ไม่มีการสูญสลาย
ครับ
ก็คือส่วนของจิตวิญญาณ
จิตวิญญาณอืม
ที่เราจะพูดกันอีกทั่วไปเช่นว่าคนคนหนึ่งได้ทำผลงาน
อืม
ทำคุณงามความดีไว้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไว้เนี่ยเราจะบอกว่า
อืม
ถึงแม้เขาตายแล้วเนี่ยแต่ว่าจิตวิญญาณของเขายังอยู่
อืม
คำสอนของเขายังอยู่
ครับ
ความรู้สึกของการพูดสิ่งนี้เหมือนกับว่าตัวเขายังวนเวียนอยู่ใน
อืม
สังคมของเราหรือว่าใกล้ๆตัวเรา
ครับ
ดังนั้นในทัศนะของอิสลามก็คือ มนุษย์เนี่ยประกอบด้วยสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นเนื้อหนังมังสา
ครับ
และส่วนที่เป็นจิตวิญญาณนะครับ
ครับ
จิตวิญญาณเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่สูญสลายจะดำรงอยู่ตลอดไป
อืม อืม
แต่ว่าร่างกายเป็นสิ่งที่เราต้องสูญสลายแล้วก็ผุพังไป
ครับ
เมื่อร่างกายที่เปรียบเสมือนเป็น เรียกว่าเป็นเรือนของวิญญาณ
ครับ
นะครับเหมือนกับเป็นตัวถังของจิตวิญญาณเนี่ยได้
อืม
หมดสภาพลงไม่สามารถใช้การได้แล้วก็บุบสลายไปเนี่ย
อืม ครับ
วิญญาณก็ไม่สามารถที่จะดำรงอยู่
เรือนร่างนั้น
ในร่างนี้ได้ต่อไปจึงละออกจาก
ใช่
ร่างกายนั้นที่เราเรียกในภาษา
ครับ
พระหรือว่าศาสนาว่าละสังขารไป
อืม
ก็คือ มันเป็นการแสดงถึงว่ามีสิ่งหนึ่งเนี่ยจากออกไปจากร่างกายนี้แล้วร่างกายนี้ก็
ครับ
เน่าเปื่อยสูญสลายไป
ครับ
มันไม่ได้เน่าเปื่อยสูญสลายเพราะว่า วิญญาณนี้ไม่อยู่
อืม
แต่เนื่องจากว่าวิญญาณมันหมดอายุสภาพการใช้งานแล้ว
หมดอายุขัย
ก็จึงมีการนำไปทำพิธีกรรมทางศาสนา
อืม ครับ
และแต่ความเชื่อของแต่ละศาสนา
อืม
มีทั้งฝังมีทั้งเผามีทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังบอกว่า เราก็จะมีการ ทำบุญพูดง่ายๆ
อืม
อุทิศส่วนกุศล ไปเยี่ยมหลุมบางครั้งเนี่ยเราไปเยี่ยมหลุมฝังศพของผู้ตายเราก็บอกว่าเราก็เหมือนไปเยี่ยมแต่จริงๆเราไม่ได้เยี่ยมตัวเขา
ครับ
เพราะว่าตัวเขาที่อยู่ในหลุมฝังศพนั้นได้ผุพังเน่าเปื่อยไปหมดแล้ว
ครับ
ก็เป็นการไปเยี่ยมเยือน วิญญาณหรือจิตวิญญาณของเขาอยู่
อืม
คือในสิ่งนี้เนี่ยไม่ว่ามนุษย์จะปฏิเสธถึงความมีอยู่ของวิญญาณของมนุษย์หรือไม่เนี่ย
ครับ
แต่ในการใช้ชีวิตการพูดถึงแล้วก็การ อ้างอิงไปถึงเนี่ยมนุษย์เชื่อถือในเรื่องของจิตวิญญาณของมนุษย์โดยปริยาย
ครับ
สิ่งเนี้ย ในอิสลามเรียกว่าฟิตเราะห์
อ่าฮะ อืม
ก็คือธรรมชาติดั้งเดิมของมนุษย์ที่มาตั้งแต่เขาถูกสร้างขึ้นมา ในครั้งแรกเนี่ยจะมีฟิตเราะห์ตัวนี้อยู่ก็คือในแง่ของกระบวนการที่ได้มีความสุขเนี่ย
ครับ
ก็มีการพูดถึงว่า มันเป็น เรียกว่าเป็นมโนภาพที่เขาจะมีความสุขที่แท้จริง
เมื่อเห็นเมื่อเห็นแต่ว่ายังไม่ได้ไปอยู่
เมื่อเห็น ครับผม
โอเค
ส่วนผู้ที่กระทำความชั่วเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกคือวิญญาณนั้นเนี่ยนะครับจะมีความรู้สึก
ครับ
ถูกลงโทษจริงๆจากการที่เขาจะถูกลงโทษจากความผิดที่เขากระทำเพราะว่าในอิสลามก็จะมีระบุไว้ว่า
อืม ครับ อืม
คนที่ปฏิบัติความผิดในรูปแบบต่างๆเนี่ย
ครับ
จะถูกลงโทษในรูปแบบใด
ครับ
การได้รับ ความสุขจาก สิ่งที่ตัวเองจะได้รับจากการทำความดีและก็
อืม
การได้รับความทรมานจากความชั่วที่ตนเองได้กระทำ
ครับ
ก็จะมีไปตั้งแต่วันที่ตนเอง เสียชีวิตคือลงไปสู่ในหลุมฝังศพแล้วจนถึงวัน
อืม ครับ วันฟื้นคืนชีพมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อไป
ฟื้นคืนชีพเพื่อที่จะวันเกียรมา
ตัดสินคดีความกัน
ตัดสินคดีความทั้งหมดครับ
ครับผมนั่นคือความเป็นอยู่ในอาลัมบารซัก
ใช่ครับ
ซึ่งชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้จนกว่าถึงอย่างนั้นจริงๆโอ้เป็นเรื่องว่าโรคแห่งการรอคอย
จนกว่า จะถึงตรงนั้นจริงๆ ครับ ทีนี้จะมี ผู้ที่มีความสงสัยว่า
ครับ
คนที่มาก่อนถือว่าคนที่ตายตั้งแต่เมื่อ1,000 ปี 2,000 ปีที่แล้วเนี่ย
อืมนั่นน่ะนั่น
ก็จะถูกลงโทษไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกระทั่งจนกว่าจะถึงมนุษย์คนสุดท้าย
อือฮึ
อันนี้ไม่เป็นการเสียเปรียบหรือว่ามนุษย์คนสุดท้ายที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตปั๊บ
ครับ
เสียชีวิตปุ๊บเลยเนี่ยเขาก็ถูกลงโทษหรือถูก
ถูกลงโทษเลยอืม นั่นน่ะสิ
เราต้องคิดในมุมกลับสองด้านว่า
ครับ
ในกรณีนี้พระผู้เป็นเจ้าหรืออิสลามได้บอกไว้แล้วว่าถ้าคุณเป็นคนที่เป็นคนดี
ครับ
ปฏิบัติสิ่งที่ดีงามแล้วเนี่ย
อืม
คุณจะได้รับความสุขตั้งแต่วันที่คุณถูกฝังลงสู่พื้นดินจนถึงวันเกียรมาวันฟื้นคืนชีพ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันก็เมื่อคุณทำความชั่วก็จะรับสิ่งตรงข้ามกันอย่างที่ว่า
ครับ
ดังนั้น ทางเลือกเนี่ย พระพุทธเจ้าได้ทรงบอกไว้แล้ว
ครับ
แต่เราเป็นคนเลือกเองไม่ใช่หรือว่า เราเลือกที่จะทำความชั่ว
เลือกที่จะกระทำในโลกดุนยานี้อืม
ดังนั้นในโลกหน้าในโลกบารซักเนี่ยเราก็จะต้องถูก ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงแจ้งและก็สัญญาไว้
อืม
ถ้าทำความดีก็ได้ความดี
ครับ
ทำไมในมุมกลับเราไม่บอกว่าแล้วเอ๊ะคนที่ ได้รับการตอบแทนในสิ่งที่ดีงามตั้งแต่หลุมฝังศพเนี่ยจะไม่ได้เปรียบคนที่
อ่า
เสียชีวิตเป็นคนสุดท้ายหรือที่ว่ายังไม่ได้ลิ้มรสความสุขของโลกขั้นกลาง
ครับ
ซึ่งอาจจะมีระยะเวลา 1,000 ปี 2,000 ปีหรือ 3,000 ปีหรือมากกว่านั้นก็ได้
ครับ อืม
เชียวหรือ นะครับอันนี้ก็เป็น
นั่นหมายถึงว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงยุติธรรมแหละ
ทรงยุติธรรมครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าคนทำความดีมาก็ได้รับลิ้มรสความสุขมาตลอดช่วงระหว่างที่รอคอย
ครับ ครับผม
คนที่ทำความชั่วก็ได้รับผลในการลงโทษ
ใช่ครับ
กลิ่นไอของมันด้วยความรู้สึกกระโดดแล้วเพราะฉะนั้นจึงเป็นอุทาหรณ์ของคนเป็น ขณะนี้ที่ชมรายการด้วยว่า
ครับผม
เมื่อเราชีวิตเราจากโลกนี้ไปเนี่ยเราจะไปอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ
แล้วเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรเมื่อจะไปถึงจุดสู่จุดนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ปัญญาแล้วก็เชื่อมีความเชื่อในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเตรียมทำความดีให้มากที่สุดเพื่อจะไปลิ้มรส
ครับ อืม
ความดีแห่งโลกการรอคอยเราไม่รู้หรอกว่าจะเป็นกี่เดือนกี่ปีกี่ร้อยปีกี่พันปีกว่าโลกจะสลายแล้วก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะ
ทีนี้อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมที่ว่า
ครับ
แล้วสมมุติเราสมมุติว่า มโนคติหนึ่งที่ว่ามีโลกขั้นกลาง
อืม
แล้วก็มีโลก แห่งความถาวรรอคอยอยู่
ครับ อืม
รับการตอบแทน แบบนิรันดรหรือรับการลงโทษอย่างนิรันดร
ครับ อ่าฮะ
กับมโนคติที่บอกว่า มนุษย์เนี่ยมีชีวิตเฉพาะในโลกนี้แหละ
ครับ
หลังจากโลกนี้แล้วก็ไม่มีโลกไหนอีกแล้วคือตายแล้วก็จบกัน
อืม อืม
เราจะทำความดีก็ไม่ได้ไปตอบรับการตอบแทนในโลกหน้าหรือโลกขั้นกลาง
ครับ
เราจะทำความชั่วก็ไม่มีใครที่ไหนหรือว่าไม่มีโลกอะไรที่จะมา ลงโทษเราหรือว่าทำให้เราต้องทนทุกข์ทรมาน
ครับ
ไปสู่ไปอย่างนิรันดรเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้เป็นคำตอบมีคำตอบที่ง่ายๆและก็ปลอดภัยที่สุด
ครับ
นะครับซึ่งท่านอิหม่ามอาลีอะลัยฮิสสลามได้ตอบไว้ว่า ถ้าหากว่าซึ่งท่านตอบในเรื่องของการมีพระเจ้าหรือไม่มีพระเจ้าแต่สามารถจะมาเทียบเคียงกับ
ครับ เรื่องนี้ได้
เรื่องนี้ได้ก็คือท่านกล่าวว่า
ครับ
ถ้าหากว่า มีพระเจ้า
อืม
ฝ่ายที่ทำความดีเชื่อในพระเจ้าแล้วก็ เชื่อฟังพระองค์เนี่ย
ครับ
เมื่อได้เสียชีวิตไปแล้วไปพบกับพระองค์ก็จะรับการตอบแทนความดี
อืม ครับ
ส่วนคนที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์ก็จะถูกตัดสินลงโทษจากพระองค์
ครับ
ก็ฝ่ายที่ไม่ศรัทธาในพระองค์ก็จะเสียเปรียบก็คือถูกลงโทษ
อืม ฮะ
ในขณะที่อีก ถ้าหากว่าไม่มีพระเจ้า
อืม
คนที่ทำความดี ไปก็ไม่มีพระเจ้าที่ไหนมาตอบแทนความดีให้กับเขา
อ่าฮะ ครับ
คนที่ทำความชั่วก็ไปก็ไม่มีใครมาตอบมาลงโทษเขาเหมือนกัน
ครับ
ทั้งสองฝ่ายที่ทำความดีและทำความชั่วเนี่ยก็อยู่ในสถานภาพเท่ากัน
ศูนย์เปล่า
ไม่ได้ถูก
ตอบแทน
ตอบแทนและไม่ได้ถูกลงโทษ
ครับ
ถ้าเอาทัศนะสองอันมารวมกันเนี่ย
อืม
ถามว่าทัศนะใดที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือถ้าทำความดีเนี่ยแล้วมีพระเจ้าเราก็ปลอดภัย
ถ้าทำความดี ครับ
ถ้าทำความดีและมีพระเจ้ามาตอบแทนก็ไม่เป็นไรเราก็ เหมือนกับคนที่ทำความชั่ว
ครับ
ทีนี้มันจะมีมโนคติอีกอันหนึ่งว่ามนุษย์เนี่ยมี ฟิตรอที่ผมกล่าวเมื่อกี้เนี่ยธรรมชาติ
อืม
ดั้งเดิมของมนุษย์เนี่ย
ดั้งเดิม
เขาจะมีมโนธรรมในตัว
ครับ
ที่เขาสามารถจะทำความดีให้กับผู้อื่น
อืม
ไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์
อืม
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเมื่อเห็นมนุษย์เพื่อนมนุษย์ด้วยกันหรือไม่ใช่เพื่อนมนุษย์เนี่ย
ตกยาก
ตกยากเนี่ยเราก็ช่วยเหลือซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสุขใจของมนุษย์เป็นสิ่งที่เขาได้ทำไปตามมโนธรรมของเขาเนี่ย
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็เพียงพอสำหรับมนุษย์แล้ว ที่จะอยู่ในโลกนี้ด้วยความ
อืม
เท่าเทียมกันยุติธรรมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เบียดเบียนกัน
ครับ
ถึงแม้ว่ามนุษย์ที่ไม่มีศาสนาเลย
อืม
แต่เขามีมโนธรรมในใจเนี่ยเขาก็ไม่ ไม่ได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
เพราะว่าเดิมมนุษย์ทุกผู้ทุกนามเนี่ยมีฟิตรอตรงนี้
มีธรรมชาติดั้งเดิมตรงนี้
ธรรมชาติดั้งเดิมตรงนี้ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราขยายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบ
ครับ
ในส่วนนี้
ในอาลัมบารซักเนี่ยนะฮะโลกแห่งการรอคอยที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ มันมีมิติเรื่องของเวลาไหม
ครับ
แล้วก็ชีวิตมันอยู่กันแบบเรือนร่างอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นดวงวิญญาณยังไงพอจะมีข้อมูลซึ่ง
ครับ ครับ
ได้กล่าวท่านศาสดากล่าวไหมคัมภีร์บอกไว้ไหมฮะ
คือในเรื่องของ อาลัมบารซักเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องพ้นญาณวิสัยเป็นโลกแห่งการพ้นญาณวิสัย
ครับ
แต่ว่า เราไม่สามารถที่จะกล่าวในที่นี้ได้ว่า มันเป็นเรื่องของการตอบแทนทางเรือนร่างหรือว่าทางจิตวิญญาณ
ครับ
นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เหมือนกันก็คือว่ามนุษย์จะรู้สึกถึงการ ได้รับการตอบแทนความดีนั้นเนี่ยเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยได้รับด้วยตัวเอง
อือฮึ
เป็นความรู้สึก ของจิตวิญญาณเลย
ครับ
ในการลงโทษนั้นเขาก็ได้รับความเจ็บปวด ได้รับความทรมานเหมือนกับตัวตนของเขาเนี่ยได้รับความเจ็บปวดและทรมานเช่นถ้าหากว่า กรณีที่ ร่างกายของเขาเนี่ยถูกทุบตีถูกลงโทษ
อือฮึ
มันก็จะเป็นความเจ็บปวดเป็นร่างกายที่ เสียหายหรือว่าบาดเจ็บไปจากการลงโทษแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะแตกสลายไปอย่าง
อือฮึ มีแตกให้เห็น
นิด แต่ว่าแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็น
อืม
เรือนร่างแล้วก็ถูกลงโทษไปอีก
แตกมาแล้วก็โดนอย่างนี้อีกกลับไปกลับมาความรู้สึกจะบ่งบอกใช่ไหม
ความรู้สึกของเขาเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะอย่างนี้ตลอดไป
แต่ว่าไม่ได้มีเรือนร่างมารองรับเหมือนอย่างโลกนี้
ครับผมเพราะว่า
อืม
ตัวเรือนร่างที่เป็นวัตถุเนี่ยมันได้ สูญสลายไปในหลุมฝังศพแล้ว
นั่นแสดงว่าไม่มีเรื่องของวัตถุ
ครับผม
ไม่มีเรื่องของมิติเวลาเกี่ยวข้องถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
สภาพมันอยู่ในเรื่องของโลกเป็นเรื่องของโลกของจิตวิญญาณ
โลกของเราก็มักจะใช้กันว่าโลกที่พ้นญาณวิสัย
พ้นญาณวิสัย
ก็คือเราไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่ มิติของมันได้
มีสังคมแห่งโลกญาณวิสัยดวงวิญญาณด้วยกันพบปะพูดคุยกันอย่างในโลกนี้ไหม หรือว่าคนมาคนเก่ารออยู่แล้วคนใหม่มาเนี่ยทักทายกันไหมหรือจะถามถึงคนในโลกนี้ลูกหลานที่อยู่ในโลกนี้สมมติว่ามีนายกตายไปแล้วนาน
ครับ ครับ
นายขอเนี่ยเพิ่งตายไปแล้วก็เป็นญาติกัน
ครับ
นะฮะในความรู้สึกถ้าจะเปรียบเทียบมันคนที่อยู่ในโลกนี้เป็นสังคมไหมแล้วก็ มาทักทายว่าเป็นยังไงมั่งลูกหลานจะเป็นยังไงอยู่สบายดีไหม
ครับ
ที่อยู่บนโลกนี้ทำอย่างนั้นกันได้ไหมทักทายกันได้ไหม
คืออย่างนี้ฮะมันมีคำสอนของ บรรดาอิหม่ามเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเมื่อมนุษย์ได้ สิ้นชีวิตลงเนี่ย
ครับ
มันเป็นเสมือนการเดินทางในมิติของจิตของ วิญญาณ
จิตวิญญาณ
ในคำสอนของอิสลามเนี่ยก็จะมีวจนะของท่านศาสดาที่กล่าวถึงว่า คนที่ปฏิบัติ ศาสนกิจต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แล้วก็เคร่งครัด อย่างสำรวมเนี่ย
ครับ
การเคารพภักดีนั้นเช่นการละหมาดเนี่ยก็จะมาปรากฏต่อเขาในโลกของ บรซักเนี่ยในรูปร่างของ
ครับ
ผู้ที่มีความสวยงามเป็นบุรุษที่มีความสวยงาม
อืม ครับ
ถ้าหากว่าเขาปฏิบัติอามานหรือว่าการเคารพภักดีโดยไม่สนใจใยดีแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญ
ครับ
สิ่งนั้นก็จะมาปรากฏต่อเขาเนี่ยในด้านของบุรุษที่มีความน่าเกลียดน่าชัง
อือฮึ
ไม่มีความสวยงาม
เป็นภาพลอยมาให้เห็น
เป็นภาพเป็นคือในมโนคติที่ได้พูดถึงในหะดีษเนี่ย
ครับ
เพื่อจะให้มนุษย์เข้าใจเนี่ยก็เหมือนก็เป็นบุรุษ เป็นคนคนหนึ่งเลยมาเจอเขา
อืม
ในสภาพที่สวยงามถ้าเขาอามันนั้นเป็นสิ่งที่เขาทำอย่างสมบูรณ์
ครับ
แล้วก็จะมาปรากฏต่อเขาในฐานะในรูปร่างของผู้ที่มีความ น่าเกลียดน่าชังแล้วก็อาจจะมี ลักษณะที่ไม่น่าดู
ครับ
เมื่อเขาเดินทางไปในโลกของบารซักเนี่ยนะครับก็จะได้พบกับอามันเหล่านี้ที่มาปรากฏ
อืม อืม
ในรูปของบุรุษที่ว่าเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นคำอธิบายให้ง่ายกับมนุษย์เข้าใจ
อืมอืม
แล้วเขาก็จะถามว่า
บุรุษคนนี้เป็นใคร
ท่านเป็นใครถ้าอามันนั้นที่ดีงามก็บอกว่าท่านคือการละหมาดหรือการถือศีลอดของท่านที่
อืม อื ม
กระทำอย่างเคร่งครัดแล้วก็สมบูรณ์ท่านจึงมาปรากฏกับท่านในรูปทรงที่สวยงามแล้วก็จะเดินทางร่วมกับ
ครับ
ท่านไปด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ท่านนั้นมีความ
เหงา
เหงาเปล่าเปลี่ยวแล้วก็หวาดกลัว
อ๋อ
ในตรงข้ามก็คืออามันที่ไม่สมบูรณ์ก็จะมาในลักษณะอื่นที่ว่า
ครับ
ด้วยความน่าเกลียดซึ่งเขาก็ไม่ นอกคือแทนที่จะไปเป็นผู้ร่วมทางเนี่ยกลับกลายมาเป็นคู่สร้างความน่ากลัวให้กับเขาซะเอง
อืม อ๋อ
นะครับ
นั่นมันผลของการกระทำของเราในโลกนี้แหละ
นอกนี้ครับมันจะปรากฏออกมาในรูปของ
นะ จะได้มิตรเดินทางในมิตินั้น
วิชั่นที่เห็นนี่ ใช่ใช่ครับ
ทั้งดีและก็ไม่ดี
ใช่ใช่
อันนี้ยกตัวอย่างอามันเดียวถ้าอามันอื่นๆที่ทำในชีวิตประจำวันถ้ามันเป็นความดีก็มีเพื่อนเดินทางเยอะ
อามันเดียว ครับ เยอะครับ
และถ้ามันเป็นความชั่วก็เพื่อนที่น่าเกลียดน่ากลัว
เดินทางอย่างเปล่าเปลี่ยว ใช่ครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งก่อน
ครับ
ครับเรามีตัวอย่างอีกหลายตัวอย่างที่ถ้ามีเวลาในเทปต่อไปหรือว่าในรายการต่อไปเนี่ยเราจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจน
ครับ
เสมือนว่าเป็นการเดินทางของคนคนหนึ่งแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าเป็นการอธิบายวจนะของท่านศาสดาแล้วก็บรรดาอิหม่ามถึงการเดินทางในโลกบารซักของชายหนุ่มผู้นี้ซึ่งเป็นวิญญาณของเรา
ครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ การพูดคุยถึงเรื่องว่าชีวิตเราหลังจาก ความตายมาเยือนได้ออกจากร่างไปแล้วจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปอยู่ในอาลัมบารซักซึ่งเรียกว่าโลกแห่งการรอคอยและอะไรที่ติดตามไปก็การติดตามไปเป็นเพื่อนนั้นก็คือความดีงาม ที่เรียกว่าอามันซอและหรืออามันที่ไม่ซอและหรือก็คือสิ่งที่เราได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลามันก็จะเป็นเพื่อน ในการเดินทางนี้เช่นกันนะครับซึ่งวันนี้การพูดคุยของเราก็เวลาหมดลงแล้วนะครับในคราวหน้าเราก็จะคุยกันต่อว่า การเดินทางของโลกจิตวิญญาณในมิตินี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อครับ ผมกับอาจารย์ฟาริดขอจากลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลาม